บ่ดังบ่ว่าท่านนี่บ่ดอก ใจว่าท่านนี่กระจิกกระจักอีกว่ามนุษย์ผีดีดจะกินเลือดคนก่อนนะครับ จังหวะนี้แล้วมาดิ
อืม
เอามวยปะเอามวยปะ
อืม
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้งต้องหยองไปเรื่องอย่าง
บ่รู้เรื่องเนาะ
บ่แพงนำ
เจ้ซื้อแต่ยี่สิบบาทเล่น อ่าอ่าอ่า
ร้าน ดี ไอ วาย ไหมงามอยู่เดะ
อ่ะ อ่ะไปถูบ้านมาถูบ้าน <laughs> ถูบ้านเพื่อยาย หัวฟูเด้อ
เป็นตาเอาเป็นตาเอาหมวกกันน็อกไหมเอาหมวกหยังก็ได้ที่มันคลุมหัวได้ใส่ให้น้องแล้วก็ปล่อยน้อง
เอออันอันละร้อยมีอยู่จะบ่ได้สั่ง
เอาหัวโขก โป๊กโป๊ก
เราบ่ได้อันแห้งปานนั้นเอาระวังเอา
จักแล้ว
เอาใส่จริงๆแล้วเด็กน้อยก็บ่ใส่ดอก
เอ็นข้านตอนใดก็หาแต่มุมเว้ยมุมเสามุมโต๊ะมุม
เออ
โอ้
เฮาระวังเองล่ะดีที่สุด
ย โอ้ย
บ่น่ะเออ ม่วนแรงเนาะ
เสียงดีเลย
บ่น่ะแล้วจะนอนกี่ทุ่มเนี่ยวันนี้เออนี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
ก็ยังเสียงคน
นี่แล้ว
แต่ว่าเรางงอย่างเงี้ย
เว้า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 นำคนรู้เรื่องอยู่ติบักหลา แม่ใส่ ใส่ให้น้องเว้ย
อืม
ว่ามันสิเริ่มอย่างว่าหรือจริง
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวกรีดอยากนอนละ
เริ่มอารมณ์สิเสีย
เออ อ่า
นี่เริ่มจะโวยวายแล้วเนี่ย นี่คอจะหักแล้วเนี่ย
อืม มึงเขาบ่ละสายตา
อุ้ยไว้ไว้ผมหน้าม้าคือสิคืออยู่เว้ย เพิ่นนี่ ไว้ผมหน้าม้าแหมนี่แหมสั่นสั่นเหียนเหียน
แต่ว่าผมเลาคือจั่งอ่อนลงเนาะเจ้าว่าคือข้อยบ่แต่กี้แข็งแข็งเนาะ รู้สึกว่าอ่อนลงกว่าเก่า
ไว้ เนี่ยไว้ผมหน้าม้า
หน้ามาจะได้เขามันผมเป็นผู้ใส่
เหียนเหียน เอ้าก็ไว้ได้เด้ล่ะทรงกะลาเด็กน้อยตาหักออก
<laughs> เออ
เอาเอาเครียดอีหยังหั่นนี่
<laughs>
เครียดอีหยัง คันแข้วเสือติ
อารมณ์อารมณ์เริ่มจะลง
อืมเริ่มจะบ่ไหวแล้ว ไกลไปไกลลงไป อะไรไป ไก่อ่อนไป เออ
เอ้ยเสียงดี
ไก่อ่อนไป
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตื่นตื่น <laughs> ไหนไหนเด้อนางเด้อก่อนเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตื่นตื่น
แนมมึงกับเขาบ่สนใจแนมมึงพอ
เรื่องมันเขากระบวนท่อนเลย
น้องพอคักกันยังแงนอยู่คอสิหัก
แล้วมันลุกดึงงอนต่อเลย
แอมเบิ่งไห้เบิ่งขาด ดูยาวๆเลยครับดูยาวๆโหลดได้เต็มที่ทั้งคืน เออ ยายจ่อยแก่ตัวไปเลี้ยงหลานมาได้ก็จะกลับมาดูคลิปย้อนหลังนะครับ แต่ว่าอัน อันนายหมอนให้ข่อยเบิ่งอัน รูปยามันแหม ในรูปมันบ่เฒ่าเนาะ
เนี่ย
เออ
แต่ว่ามึงมึงมึงตัวเราเฒ่าอยู่
เออเฒ่าอยู่เฒ่าอยู่
เราก็จะเล่นตัว
เออ
แต่ใบบ่ไหวแล้ว
เออบ่เป็นตาไหวดอกเรา
ต้องได้เอาสมือเขาเอาสิล่ะ
เออ อุ้มบ่ไหวดอกอืม
บ่ มันคันเขาเอาไปแล้วมาอยู่นำมันดิ สิไม่เฮาคือเขาเอาไม่ไหวก็สิไม่เฮาคือเขา
อืม
เขาก็บ่กล้าใช้หลายปานนั้น
แม่นแม่นอยู่ดอก ก็บอกยายจ่อยอยู่สองอาทิตย์ก็กลับพร้อมกัน เออ แป้งก็จะไปด้วย ถ้าตัดสินใจฟันธงโป๊ะก็ใช่ใช่ไหมแป้ง
อืม
อืมแป้งก็จะได้กลับมาพร้อมม่อนใช่ไหมล่ะม่อนไปส่งที่บ้าน
เอ้าบ่ดูเนียบใจ โอ้บ่ดูเก็บเอาบ่เก็บเอาเอาบ่ทามันกินเบี้ยกินอะไร
เอาแล้ว <laughs> แซ่บบ่อืม นะอ่าฮะ นะหาของไป นะเอาเลียหาของกินครับ
น่ะ
เออเอาเอาโอ้ไม่ไหวละไม่ไหวแล้วครับ <laughs> แบตจะหมดแล้วครับแบตจะหมดละ ติ้งตองติ้งตอง มาถึงสี่ทุ่มบ่นอนเสียข่อยบ่ เอาผ้าขึ้นไปก็สิห้องในที่นอนคือเก่า แย่ก็สิตื่นบัดนี้นี่
เอาก็ห้องน้ำกันตัวเบิดขึ้น
<laughs>
เปิดน้ำดึง
ไม่ใช่แกอาบน้ำเหรอ อืมแกว่าจะไปสระผม
ก็ไอ้นั่นอันคุณตู่มานอนกับบ้านคุณคุณย่าตัว
โอ้ยยายเอานอนได้เหรอดูแล้วมันมันมันไม่ใช่แนว มันว่ามันแนวเลยบ่ใส่เลยยามมื้อคืนเรามันเบิ่ง YouTube ฮอดดีเลย <laughs> แต่บางแต่บาง
ไป
ดีนะไม่เอาหัวโขก
กินอีกไหมข้าว กินอีกไหมข้าว ขึ้นนอนเลยหรือไง
ยัง
นะ
ว่าซ่อมเครื่องหน้ากล่อง
สรุปว่าโน้ตบุ๊กติ
มันจะมาทำความสะอาด
เครื่องขุดเหรียญ
เอาเล่นบิตคอยน์นำติ
<laughs> มันจะมาทำความสะอาด
เออเว้นแล้วจะเห็น
คุณคือจังเห็นไอ้หุ้นแต่ว่าแม่นบ่บุบ่แน่ใจ
แต่ อธิบายให้ใจฟังมาเนี่ยยายจอยถามอยู่นะวันคือหยัง
เหรียญออนไลน์ที่มีมูลค่า
เออ
อันนั้นแหละ
เออ <laughs> ยายจอยเข้าใจไหม
อืม
ฮะ
อืม
<laughs> ถามแป้งรวด อุ้มเอา
เออแป๊บนึง เช็ดเล็บ มือ
เอ๊ะ
ไม่กินลูก
วันนี้มาอยู่กับคุณพ่อที่บ้าน พ่อเพิ่งเลิกงานสามทุ่มเด็กก็ยังรออยู่เลย รอพ่ออุ้ม ไหน ไหน ไหน
โอ้ยเป็นคนขี้เล่น
เออ
บ้าเอาดึงผมเลย
เย่เราเป็นนิ่งๆเราเป็นคนที่ดูจากหลอกแจกแหลกอยู่ข่อยละเบิง
อืม
เป็นแต่ผู้สาวติดอยู่ข่อยว่านะเออ ทะเลนคนทะเลน เออ เออนะเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะทำเป็นทำเป็นเมินพุ่นน่ะ นั่นน่ะหยอกเขาเออ
ไม่ว่ามันอุ่มอุ่มใครแย่งมืออุ่ม มันยังเกินกับไอ้คิวอ่ะ
อืม
เอาเปียงเสียไปอันตัวเลย
อืม เอาเสื้อ
ว่าเสื้อมา
อ้ายอันนั้นใส่อันนี้
เสื้อมาให้อันอันผัวไอ้เฟิร์นใส่
กินยาแล้ว ครับ
ปัจจุบัน
กินครับ ไม่ได้โทรหาปู่เลยสองทุ่มแล้ว
ก็โทรเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหรือนอนแล้ว นอนแล้วก็ไม่ต้องโทร พรุ่งนี้เช้าค่อยโทร พรุ่งนี้เช้าก็มาอีกก็จะไปตลาด
ไป ไปบ่ ไปยังไปไหม
ซื้อซื้อส้มมาให้ลูกด้วย
ไปไหมไปไหม
อืม
ส้มมาให้ตัวเล็กกิน
โอ้สูเอาน้ำมาให้กินได้สู เอาน้ำมาให้ผมกินหน่อยครับ
เอาน้ำหมดไปยังหัน
น้ำผมอยู่ไหนครับผมเล่นนานแล้วครับเอาไปเอาไม่เอาเอาไปดู
อ่ะถือไว้
เล่นนานแล้ว เอาน้ำมาให้กินหน่อย
แค่สิบนาที
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึง
อยู่ไหนล่ะนาง
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงตึงเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึง
ม่วนหลาย
ขับรถเลย
ก็อยากนอนตื่น
เออใกล้แล้วก็อยากนอนละ จริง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 ตะลึงตะลึงตะลึงตึงชึง
ใครมันจะเต้นกัน
จริงจริง จริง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 ตะลึงตะลึงตะลึงตึงชึง ชึงชึงชึง ชึงชึงชึง
อย่า เมื่อยไม่เป็นเลยหรอ เมื่อยไม่เป็นเลยหรอหือ ฮะ ฮะ โอ้ยใส่ ฮะ
คลิปนี้ก็จะมีพี่แป้งอยู่ใน
โอ้ยบ่หายบ่เอาใส่เจอใส่เจอใส่กูเปียไป
อ่ะแค่นี้แหละถ้างั้นนะ <laughs> มี